โปรแกรมจิตก่อนนอน ยินดีต้อนรับ ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมาย การโปรแกรมจิตก่อนนอน จะทำให้คุณหยุดการคิดลบ และปลดปล่อยความเครียดในแต่ละวันลงได้ คุณสามารถโปรแกรมความคิดบวกของคุณใหม่ เพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้น ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ฉันรักษาจิตใจและร่างกายขณะหลับ ฉันทำทุกสิ่งเพื่อสอดคล้องกับเป้าหมายของฉัน ฉันผ่อนคลายขณะหลับ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีพลังเหลือเฟือที่จะสร้างชีวิตใหม่ ฉันเคารพตัวเองและผู้อื่น ฉันสามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ ฉันกล้าหาญแข็งแกร่ง ฉันตัดสินใจที่จะมีความสุข ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และค่าตอบแทนสูงสุด ฉันมีทักษะและความรู้ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์กับทุกๆที่ที่ฉันไป ฉันเชื่อมั่นในความตั้งใจของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ฉันดึงดูดความรัก การงาน การเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ฉันสมบูรณ์แบบสง่างาม ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความมั่งคั่ง ความรักที่ดี พร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันรักตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉันทุกส่วน ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก ฉันเป็นคนดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต ฉันประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันมีคุณค่าและมีความหมาย ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณครอบครัวของฉัน สิ่งที่ฉันต้องการได้ปรากฏขึ้นกับฉันแล้ว ฉันคือคนสำคัญ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี ฉันเป็นคนกตัญญู ซื่อสัตย์และกล้าหาญ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนคิดดี มีทัศนคติที่ดี มีเมตตา ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต ฉันเคารพและศรัทธาในตัวเอง รอบตัวฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยคนที่รักฉัน ฉันให้เกียรติตัวเองและผู้อื่น ฉันสวยสง่างาม ทั้งภายในและภายนอก ร่างกายของฉันสุขภาพดี จิตใจร่าเริงแจ่มใส ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด ฉันรู้สึกขอบคุณกับเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ฉันรักษาจิตใจและร่างกายขณะหลับ ฉันทำทุกสิ่งเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของฉัน ฉันผ่อนคลายขณะหลับ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีพลังมากมายที่จะสร้างชีวิตใหม่ ฉันเคารพตัวเองและผู้อื่น ฉันสามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ ฉันกล้าหาญ แข็งแกร่ง ฉันตัดสินใจที่จะมีความสุข ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และค่าตอบแทนสูงสุด ฉันมีทักษะและความรู้ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์กับทุกที่ที่ฉันไป ฉันเชื่อมั่นในความตั้งใจของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ฉันดึงดูดความรัก ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันสมบูรณ์แบบสง่างาม ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความมั่งคั่ง ความรักที่ดี ฉันพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ฉันรักตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉัน ทุกส่วน ชีวิตของฉัน รายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่นเสมอ ฉันปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต ฉันประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันมีคุณค่าและมีความหมาย ฉันเป็นตัวของฉันเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณครอบครัวของฉัน สิ่งที่ฉันต้องการได้ปรากฏขึ้นกับฉันแล้ว ฉันคือคนสำคัญ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี และสุขภาพที่ดี ฉันเป็นคนกตัญญู ซื่อสัตย์และกล้าหาญ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนคิดดี มีทัศนคติที่ดีเยี่ยม มีเมตตา ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต ในแต่ละวัน ฉันเคารพและศรัทธาในตัวเอง ชีวิตของฉันรายรอบไปด้วยคนที่ฉันรัก ฉันให้เกียรติตัวเองและผู้อื่น ฉันสวยสง่างาม ทั้งภายนอกและภายใน ร่างกายของฉันสุขภาพดี จิตใจของฉันร่าเริงแจ่มใส ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด มีความสุขที่สุด ฉันรักษาจิตใจและร่างกายขณะหลับ ฉันทำทุกสิ่งเพื่อสอดคล้องกับเป้าหมายของฉัน ฉันผ่อนคลายขณะหลับ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีพลังเหลือเฟือที่จะสร้างชีวิตใหม่ ฉันเคารพตัวเองและผู้อื่น ฉันสามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ ฉันกล้าหาญแข็งแกร่ง ฉันตัดสินใจที่จะมีความสุข ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และค่าตอบแทนสูงสุด ฉันมีทักษะและความรู้ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์กับทุกๆที่ที่ฉันไป ฉันเชื่อมั่นในความตั้งใจของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ฉันดึงดูดความรัก การงาน การเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ฉันสมบูรณ์แบบสง่างาม ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความมั่งคั่ง ความรักที่ดี พร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันรักตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉันทุกส่วน ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก ฉันเป็นคนดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต ฉันประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันมีคุณค่าและมีความหมาย ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณครอบครัวของฉัน สิ่งที่ฉันต้องการได้ปรากฏขึ้นกับฉันแล้ว ฉันคือคนสำคัญ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี ฉันเป็นคนกตัญญู ซื่อสัตย์และกล้าหาญ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนคิดดี มีทัศนคติที่ดี มีเมตตา ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต ฉันเคารพและศรัทธาในตัวเอง รอบตัวฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยคนที่รักฉัน ฉันให้เกียรติตัวเองและผู้อื่น ฉันสวยสง่างาม ทั้งภายในและภายนอก ร่างกายของฉันสุขภาพดี จิตใจร่าเริงแจ่มใส ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด ฉันรู้สึกขอบคุณกับเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ฉันรักษาจิตใจและร่างกายขณะหลับ ฉันทำทุกสิ่งเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของฉัน ฉันผ่อนคลายขณะหลับ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีพลังมากมายที่จะสร้างชีวิตใหม่ ฉันเคารพตัวเองและผู้อื่น ฉันสามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ ฉันกล้าหาญ แข็งแกร่ง ฉันตัดสินใจที่จะมีความสุข ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และค่าตอบแทนสูงสุด ฉันมีทักษะและความรู้ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์กับทุกที่ที่ฉันไป ฉันเชื่อมั่นในความตั้งใจของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ฉันดึงดูดความรัก ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันสมบูรณ์แบบสง่างาม ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความมั่งคั่ง ความรักที่ดี ฉันพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ฉันรักตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉัน ทุกส่วน ชีวิตของฉัน รายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่นเสมอ ฉันปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต ฉันประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันมีคุณค่าและมีความหมาย ฉันเป็นตัวของฉันเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณครอบครัวของฉัน สิ่งที่ฉันต้องการได้ปรากฏขึ้นกับฉันแล้ว ฉันคือคนสำคัญ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี และสุขภาพที่ดี ฉันเป็นคนกตัญญู ซื่อสัตย์และกล้าหาญ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนคิดดี มีทัศนคติที่ดีเยี่ยม มีเมตตา ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต ในแต่ละวัน ฉันเคารพและศรัทธาในตัวเอง ชีวิตของฉันรายรอบไปด้วยคนที่ฉันรัก ฉันให้เกียรติตัวเองและผู้อื่น ฉันสวยสง่างาม ทั้งภายนอกและภายใน ร่างกายของฉันสุขภาพดี จิตใจของฉันร่าเริงแจ่มใส ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีพลังเหลือเฟือที่จะสร้างชีวิตใหม่ ฉันเคารพตัวเองและผู้อื่น ฉันสามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ ฉันกล้าหาญแข็งแกร่ง ฉันตัดสินใจที่จะมีความสุข ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และค่าตอบแทนสูงสุด ฉันมีทักษะและความรู้ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์กับทุกๆที่ที่ฉันไป ฉันเชื่อมั่นในความตั้งใจของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ฉันดึงดูดความรัก การงาน การเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ฉันสมบูรณ์แบบสง่างาม ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความมั่งคั่ง ความรักที่ดี พร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันรักตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉันทุกส่วน ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก ฉันเป็นคนดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต ฉันประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันมีคุณค่าและมีความหมาย ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณครอบครัวของฉัน สิ่งที่ฉันต้องการได้ปรากฏขึ้นกับฉันแล้ว ฉันคือคนสำคัญ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี ฉันเป็นคนกตัญญู ซื่อสัตย์และกล้าหาญ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนคิดดี มีทัศนคติที่ดี มีเมตตา ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต ฉันเคารพและศรัทธาในตัวเอง รอบตัวฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยคนที่รักฉัน ฉันให้เกียรติตัวเองและผู้อื่น ฉันสวยสง่างาม ทั้งภายในและภายนอก ร่างกายของฉันสุขภาพดี จิตใจร่าเริงแจ่มใส ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด ฉันรู้สึกขอบคุณกับเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ฉันรักษาจิตใจและร่างกายขณะหลับ ฉันทำทุกสิ่งเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของฉัน ฉันผ่อนคลายขณะหลับ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีพลังมากมายที่จะสร้างชีวิตใหม่ ฉันเคารพตัวเองและผู้อื่น ฉันสามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ ฉันกล้าหาญ แข็งแกร่ง ฉันตัดสินใจที่จะมีความสุข ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และค่าตอบแทนสูงสุด ฉันมีทักษะและความรู้ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์กับทุกที่ที่ฉันไป ฉันเชื่อมั่นในความตั้งใจของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ฉันดึงดูดความรัก ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันสมบูรณ์แบบสง่างาม ฉันเลือกที่จะมีความสุข ความมั่งคั่ง ความรักที่ดี ฉันพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ฉันรักตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉัน ทุกส่วน ชีวิตของฉัน รายล้อมไปด้วยคนที่ฉันรัก ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่นเสมอ ฉันปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต ฉันประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันมีคุณค่าและมีความหมาย ฉันเป็นตัวของฉันเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณครอบครัวของฉัน สิ่งที่ฉันต้องการได้ปรากฏขึ้นกับฉันแล้ว ฉันคือคนสำคัญ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี และสุขภาพที่ดี ฉันเป็นคนกตัญญู ซื่อสัตย์และกล้าหาญ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนคิดดี มีทัศนคติที่ดีเยี่ยม มีเมตตา ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ฉันเคารพและศรัทธาในตัวเอง ชีวิตของฉันรายรอบไปด้วยคนที่ฉันรัก ฉันให้เกียรติตัวเองและผู้อื่น ฉันสวยสง่างาม ทั้งภายนอกและภายใน ร่างกายของฉันสุขภาพดี จิตใจของฉันร่าเริงแจ่มใส ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด มีความสุขที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ